อืม
สุดแล้ว
สวยสุดแล้ววันนี้ ลุ้นกันจ้ะ
จะมีหรือเปล่าแค่นั้น
มีหรือเปล่าแค่นั้น เพราะว่าน้ำมันเยอะมากเลยนี่จ้ะ
มีมีมีอยู่
นี่น้ำเยอะมากเลย
มีอยู่ ดุกดักอยู่
อืม เนี่ยน้ำเกือบเต็มแล้วจากที่เรามาหา
อุ้ยโคตรเยอะเลย
ไม้พ่อท่อนไม้พ่อเห็นหรือเปล่า
โอ้
จริงเหรอ
นี่โคตรเยอะเลยนี่
เออเออ
โอ้โห
เอามาดูเอามาดู
สุดยอดเลยเนี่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 ย
พ่อไม้ไม้ ไม้อะพ่อเห็นไหม
ไม่เห็นตาบอด
เนี่ย
ไม่เห็นไม้เลยอยู่ไหนเนี่ย ฮะ ไม่เห็นนี่
กวนประสาท
ไม้อยู่ไหน
<laughs> เนี่ยเห็นไหมล่ะว่า เอ่อตอนนั้นเรามาหาน้ำยังน้อยๆแต่ตอนนี้น้ำเยอะเลยจ้ะ นี่ มาแล้ว เอาขึ้นไหวไหม
ดีเลยไม้นี่ก็พอดีเลยขึ้นมานี่เลย
<laughs> มาลุ้นกันจ้า
ลุ้นกันพี่น้อง
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้โห เยอะมากวันนี้ก็เยอะจ้าดูสิ นี่ขนาดติดไม้นะนี่ตะเพียนจ้ะฝูงนี้ตะเพียนทั้งนั้นเลย
เยอะแยะ
นี่ ไปจ้า กลับบ้านแล้ว เอ้ย ปลาล่วงตามทางจ้ะ นี่จ้ะปลาที่เราได้วันนี้ นี่แล้วดูในกระสอบอีกจ้ะวันนี้เราได้ ปลานอกน้ำ นี่จ้ะ
ปาดไปเลย
ดูดิ